สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์เล่น Honkai Star Rail หนึ่ง ปีโดยที่ไม่เติมเลย จะเป็นยังไงกันบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้าสำหรับเกม Honkai Star Rail นะครับ ก็ได้ดำเนินมาครบรอบ หนึ่ง ปีแล้ว หรือว่า สามร้อยหกสิบห้า วันนั่นเองนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับสำหรับ Honkai Star Rail เนี่ยก็เป็นเกม Turn Based นะ นอกจาก skill effect ที่สวยแล้วก็ยังมีตัวละครที่สุดแสนจะน่ารักอีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าเล่นได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะ แล้วก็มีแผนจะเล่นต่อไปเรื่อยๆ เนื้อเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆเลย ซึ่งผมก็ยังติดตามเนื้อเรื่องกันอยู่นะสำหรับคอนเทนต์หลักในวันนี้นะครับก็จะเป็นรีวิว ไอ ดี ซึ่งระหว่างการรีวิวเนี่ยก็จะมีการสอดแทรกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็แนะนำถือว่าเป็นการไกด์นะครับผมนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับสายฟรีไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเรื่องการเลือกกดตัวละครการบริหารจัดการทรัพยากร แล้วก็แนวทางการจัดทีมเพื่อจบคอนเทนต์ End Game นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวละครกันก่อนเลยแล้วกันสำหรับตัวละครของเรานะครับก็จะดูไล่ตามตารางอันนี้เลยนะครับก็จะมีตัวละครห้าดาวนะครับทั้งหมดเนาะก็จะมีล้วนเหมยครับอาจารย์จิงหลิวฮิเมโกะแล้วก็น้องไปลู่ครับคาร่าอาเคลอนนะฮะมีโบรเนียครับด็อกเตอร์เลโชเซเล่นะครับ ต้านเหิงครับอิมบิบิเตอร์ลูเน่นะครับหัวหัวครับแล้วก็แน่นอนครับ เอ็ม ซี เนาะแล้วก็ซิลเวอร์วูฟแล้วก็มีพี่เวลรวมทั้งสิ้น สิบสี่ ตัวละครนะครับสำหรับตัวละคร ห้า ดาว ที่เหลือก็จะเป็นตัวละคร สี่ ดาว แต่ว่าตัวละคร สี่ ดาวเนี่ยมีไม่ครบเนาะก็ยังมีบางตัวที่ขาดไปอยู่นะครับสำหรับตัวละคร สี่ ดาวที่ปลด อี หก นะครับผมก็มีเฮอร์ท่า อี หก มีทิงหวิน อี หก มีนาตาชา อี หก แอสตา อี หก ครับชิงช่วย อี หก แล้วก็มี แซมโป อี หก มาร์ช อี หก ครับก็จะประมาณนี้สำหรับตัวละคร สี่ ดาวที่มี อี หก เนาะสำหรับตัวละคร ห้า ดาว Limited เนี่ย อี ศูนย์ หมดเลย ยกเว้นตัวละครที่หลุด rate เนาะอย่างเช่นน้องไปลู่นะครับมี อี หนึ่ง แล้วก็มีคาร่า อี หนึ่ง ครับแล้วก็มีโบรเนีย อี หนึ่ง ที่เหลือก็ ห้า ดาวจะเป็น อี ศูนย์ หมดเลยนะครับสำหรับตัวละครก็จะมีประมาณนี้ ถัดไปไปต่อกันที่ตัว Light Cone กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับตัว Light Cone นะครับก็จะมี Light Cone ห้า ดาวของเฮอร์ท่านะครับอาจารย์จิงหลิวครับและนี้ก็แลกจากร้านเฮอร์ท่าเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้มาจากตู้ธรรมดาครับอันนี้กดแลกมานะครับผมแล้วก็มี Light Cone ประจำตัวอาเคลอนแล้วก็มี Light Cone ประจำตัวของเวลซึ่งมาจากตู้ธรรมดาก็จะประมาณนี้นะครับถัดไปนะครับก็จะพูดเกี่ยวกับการวางแผนการกดตัวละครซะหน่อย ซึ่งการวางแผนการกดตัวละครของผมเนี่ยก็จะทำเจ้าตัวตารางขึ้นมา เพื่อแบ่งหน้าที่และก็ตำแหน่งของตัวละครแล้วก็ท่าต่างๆของตัวละคร เพื่อเวลาเรากดตัวละครมาเนี่ยเราจะได้ไม่กดตัวละครที่ซ้ำตำแหน่งกันนะครับจะได้ไม่เป็นการปั้นแล้วก็สิ้นเปลืองทรัพยากรไปโดยใช่เหตุ ดังนั้นครับผมก็เอาตัวละครครับที่ ไอ ดี ผมมีอยู่แล้วก็ปั้นเสร็จแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในตารางยกตัวอย่างเช่น damage หมู่ธาตุน้ำแข็งเนี่ยผมก็มีน้องเฮอร์ท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าอนาคตมี damage หมู่ธาตุน้ำแข็งมาอีก ผมก็อาจจะพิจารณาข้ามนะครับไม่กด แต่ถ้าหากว่าตัวละครที่ผมขาดอย่างสมมุติว่ามีตัว Damage ธาตุลมแบบหมู่เนี่ยมา ผมก็จะพิจารณากดเป็นพิเศษนะครับ หรือว่ามีตัวละคร damage ธาตุไฟมาเนี่ยก็จะพิจารณากดเช่นเดียวกันเนาะซึ่งจากตารางเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถพิจารณาเลือกตัวละครที่จะกดหรือจะข้ามได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวละครทำ damage นะผมแนะนำว่ามีตัวละครอย่างน้อยธาตุละหนึ่งตัว แต่ถ้าใครเล่นไปได้สักกลางเกมแล้ว หรือว่าเป็นสายฟรีที่เล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็แนะนำธาตุละสองตัวเนาะเป็นโจมตี damage แบบหมู่แล้วก็แบบเดี่ยว แบบเดี่ยวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นตัวละคร hunt อย่างเดียวเนาะหมายถึงตัวละครที่สามารถทำ damage ใส่ศัตรูประเภทบอสเนี่ยได้แรงด้วยอย่างสมมติอาจารย์จิงหลิวเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถโจมตีเป้าเดี่ยวได้แรง ถัดไปก็จะเป็นตัวละคร support นะครับตัวละคร support เนี่ย ไอ ดี หนึ่งมีขั้นต่ำไว้สัก สี่ ตัวละครก็เพียงพอแล้วครับเพราะว่าเวลาเราเล่นคอนเทนต์ End Game เนี่ยเวลาเราจัดทีมใช่ไหมเราก็จัดไว้ทีมบน สอง ตัวทีมล่าง สอง ตัวนะครับผมอย่างมากก็จะใช้แค่ สี่ ตัวเท่านั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องมีทุกธาตุก็ได้นะครับส่วนบรรทัดล่างสุดนะครับก็คือตัวละครประเภท defensive หรือว่าประเภทที่ทำให้ทีมสามารถยืนอยู่ได้ยืนอยู่ไหวอย่างเช่นตัวละคร heal แล้วก็ตัวละครผาดอนุรักษ์นั่นเองนะครับถ้าเป็นสายฟรีมือใหม่เนี่ยมีไว้สัก สอง ตัวละครก็เพียงพอแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีทุกธาตุก็ได้นะสำหรับใครที่อยากได้ตารางเปล่านะครับผมแทมขึ้นมาตามนี้เลยเนาะจะได้เอาตัวละครใน ไอ ดี ตัวเองไปลองใส่แล้วก็ลองพิจารณาดูเผื่อครั้งหน้าตัวละครใหม่เข้ามาเราจะได้พิจารณาได้ว่าเราจะเปิดหรือว่าจะข้ามดีลำดับถัดไปนะครับมาดูในส่วนของตัวละครที่ผมปั้นเสร็จเรียบร้อยกันแล้วบ้างดีกว่านะครับว่ามีตัวละครไหนบ้าง ตัวละครที่ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีตามนี้เลย เริ่มจากลวนเหมยเทรสห้าสิบ สิบ สิบ จานจิงหลิวห้าสิบ สิบ สิบ ฮิเมโกะห้าสิบ สิบ สิบ ไปลู่หนึ่งเก้าเก้าเก้า คลาร่าหกสิบ สิบ สิบ เฮอร์ท่าหกสิบสอง สิบสอง สิบสอง อาเคลอนห้าสิบ สิบ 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 โรเนียหกสิบ สิบ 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 ด็อกเตอร์เรโชห้าเก้าสิบ สิบ แล้วก็มีเซเล่หกสิบ สิบ สิบ ต้านเหิงล่างมังกรหกสิบ สิบ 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 เพล่าเจ็ดสิบสอง สิบสอง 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 ชิงหวินเจ็ดสิบสอง สิบสอง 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 หัวหัวหนึ่งสิบเก้าเก้า เอ็ม ซี หกสิบเอ็ด สิบเอ็ด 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 ซิลเวอร์วูฟหกเก้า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  นาตาชาสามสิบเก้าเก้า วี่กงเจ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ด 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 ชิงช่วยเจ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ด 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 ซูฉางหกเก้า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  ต้านเหิงเจ็ดเก้าเก้าเก้า สิบเอ็ด ก็จะมีเท่านี้ครับที่เหลือก็คือยังไม่ได้ปั้นนะครับผมจริงๆแล้ว Trace นะครับใครที่เป็นสายฟรีมือใหม่เนี่ยผมแนะนำไว้ที่เลเวลแปดถึงเก้าก็เพียงพอแล้วครับไม่ต้องอัพสิบก็ได้นะครับแต่ของผมในบางตัวที่อัพสิบเนี่ยผมจะเอามาทำคอนเทนต์ที่เลยจากคอนเทนต์ End Game ไปอย่างเช่นเล่นศูนย์ Cycle หรือว่าทำ Pure Fiction แปดสิบ แต้มนั่นเองก็เลยอัพไปเยอะหน่อยนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นในส่วนเลเวลนะครับก็จะมีบางตัวที่ขึ้นแปดสิบบ้างบางตัวที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบอะไรทำนองนี้แต่ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับก็จะไม่ได้อัพนะครับไว้ที่สี่สิบก็พอละอัพแค่เอาตั๋วมากดกาชานะก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรี หรือมือใหม่และอยากประหยัดทรัพยากรเนี่ยก็แนะนำนะครับตัวละครทำ damage อัพไว้ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ตัวละคร support อัพไว้ที่ เจ็ดสิบ ก็เพียงพอแล้วครับ สามารถจบคอนเทนต์ End Game ได้แล้ว แต่จะเห็นว่าบางตัวผม แปดสิบ เนี่ยตัวละครที่ขึ้น แปดสิบ หรือว่า support ที่ขึ้น เจ็ดสิบห้า เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึง เพราะว่าผมใช้พวกเขาเหล่านี้ในการทำคอนเทนต์ที่เลยคอนเทนต์ End Game ไปอย่างเช่นทำศูนย์ Cycle MOC ชั้น สิบสอง หรือว่าทำ Pure Fiction แปดสิบ แต้มนะครับ ไปต่อกันที่ในส่วนของ Inventory กันบ้างดีกว่าว่าผมมีแผนการบริหารจัดการทรัพยากรยังไง เริ่มจากสมุด อี เอ็กซ์ พี ก่อนเลยครับเหลือสีม่วงเล่มใหญ่นะ พันหกร้อย เล่ม ก็ใช้การบริหารจัดการทรัพยากรเอานะครับ ผมอัพเฉพาะตัวที่ใช้เนาะตัวไหนไม่ได้ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องอัพ เราก็สามารถเก็บเจ้าตัวพลังงานเนี่ยเอาไปใช้ลงกับอย่างอื่นได้ แล้วก็อย่างที่บอกตัวละคร damage อัพไปที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ support อัพไปที่ เจ็ดสิบ ก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าหากว่าลงคอนเทนต์ End Game ไม่ไหวจริงๆ ค่อยดันขึ้น แปดสิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว Refine Ether นะครับ มีสีม่วงอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ชิ้นนะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว Up Relics นะครับผม ซึ่งตัว Up Relics เนี่ยเหลือเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปหน้า Relic ให้ดูอีกทีนึงว่าเหลือเยอะขนาดไหนนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มี Track of Destiny เหลืออีก สิบสี่ ชิ้น ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ผมจะไม่ฟาร์มพวกสมุด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ของตีบวกอาวุธเลย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ฟาร์มไปประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้งตอนช่วงคูณสอง ในช่วงแรกๆนะครับ ตอนต้นเกม เพราะว่าไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ แต่พอมาตอนนี้เราสามารถบริหารทรัพยากรได้นะครับ ก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยผมจะไม่ฟาร์ม เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยจะมีแจกให้ แล้วก็ถ้าเป็นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริหารทรัพยากรดีเนี่ยมันพออยู่แล้วครับ ถัดไปก็จะเป็นส่วน Relics เนาะที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้น แล้วก็ตอนเนี้ยสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เคยรีพลังงานเลยนะครับ มี Relic บวก สิบห้า ทั้งหมดนะครับ สี่สิบห้า ชิ้น บวกกับอีก สิบห้า เป็น เก้าสิบ ชิ้น แล้วก็บวกกับอีกนี้ที่เหลือรวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้น ที่เหลือก็จะไม่ได้บวก สิบห้า เนาะก็คะกันไปนะครับ ก็จะเห็นว่า Relics ผมเนี่ยอยู่ที่ สองพันสิบเอ็ดทับสองพัน แล้วก็คือมันมันล้นมากๆแล้ว ก็เดี๋ยวมานั่งบริหารจัดการแล้วก็มาตีบวกแล้วก็คัดอีกทีหนึ่งนะครับผมคือตอนนี้เยอะมากๆ เป็นสีทองเกือบหมดเลยฮะทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นทองเกือบหมดเลยนะฮะ ถัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Other Materials นะ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ Consumables นะครับ ก็มีทำไว้แค่ชิ้นเดียวก็เป็น Trick Snack นะครับ เมน Acheron น่าจะรู้กันนะครับ <laughs> ถัดไปครับก็จะเป็น Missions นะครับ ไม่มีอะไรพิเศษฮะ มาที่ Valuables กันบ้างดีกว่าสำหรับในส่วนตรงนี้ก็มี Relic Remains นะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบ ชิ้นนะครับ จริงๆแล้วตัว Self Modeling Resin ในเจ้าตัวที่ใช้เลือก Stat Relics นะครับ ผมจะมี Minimum Stock อยู่ สอง ชิ้นนะครับผมถ้าเกิน สองเนี่ยผมก็จะใช้เลย อันนี้เดี๋ยวผมหลังจากที่อัดคลิปนี้เสร็จผมก็คงไปใช้ละ ถัดไปก็จะเป็น Undying Starlight นะครับ เดี๋ยวน่าจะพิจารณาความคุ้มค่าแล้วก็จะตัดสินใจอีกทีว่าจะแลกอะไรไปบ้างนะครับ จริงๆผมเคยใช้แลกครั้งหนึ่งเนาะใช้แลก ไลท์คนประจำตัวของโบรเนียมา ซึ่งตอนนั้นคุ้มค่ามากๆนะครับ ซึ่งผมประเมินความคุ้มค่าแล้ว แต่คราวนี้ที่เหลืออยู่อีก แปดร้อยแปดสิบแปด อันเนี่ย คือเดี๋ยวพิจารณาความคุ้มค่าก่อนว่าเอาไปแลกกับอะไรถึงจะคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ส่วนนี้ Jade Feather อันนี้คือลืมแลกครับ <laughs> ไม่มีอะไรเดี๋ยวจบคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวกลับไปแลก แล้วก็มี Herta Ball สามสิบเก้า ชิ้นนะครับ Fuse นะครับ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ Undying Embers นะครับ เจ็ดพันแปดร้อย คือพอแลกตั๋วแน่นอนที่รีทุกครั้งเนาะ พวกนี้ก็จะเป็น Lucent Afterglow นะครับ เอาไว้แลกพวก Light Cone ตอนนี้ยังไม่มี Light Cone ไหนสนใจเป็นพิเศษก็เลยเก็บไว้ยังไม่แลกนะครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็แวะกันมาที่ Store สักหน่อยนะครับผมสำหรับตัว Express Supply Pass นะครับก็ไม่ไม่ได้เติมเนื่องจากเป็นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Battle Pass ก็ไม่ได้เติมนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น Undying Starlight นะครับตรงเนี้ยก็อย่างที่เคยบอกไว้นะผมแลก Light Cone โบเนียไปครั้งหนึ่งเนื่องจากคำนวณความคุ้มค่าและตอนนั้นก็เป็น Light Cone ที่คุ้มค่ามากนะครับก็เลยแลกมานะครับส่วนปัจจุบันเนี่ยเหลือ แปดร้อยแปดสิบแปด ชิ้นเดี๋ยวคำนวณความคุ้มค่าอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตัดสินใจแลกว่าจะแลกเป็นอะไรดีจะเป็นตัวทองดีหรือว่าจะเป็น Light Cone ดีนะครับ Embers นะครับ Embers เนี่ยเรียกได้ว่ามีเยอะมากๆแต่เวลาแลกเนี่ยผมก็แลกแค่ สาม ชิ้นเป็นหลักนะครับผมแต่ว่า Track of Destiny เนี่ยเดี๋ยวอนาคตอาจจะพิจารณาอีกทีว่าจะแลกหรือไม่แลกดีนะครับ Contract Shop นะครับไม่มีอะไร ตัวแพ็คนะครับก็เป็นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะก็ไม่ได้เติมนะครับแล้วก็ Stellar Trade นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวตอนกดกาชาก็คงจะได้ซื้อกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเก็บไว้เป็นไอตัวนี้ก่อนเป็นเพชรสุทธิไว้ก่อนนะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Records ประจำ ไอ ดี นะครับผมสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี Records อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ Days of Activity นะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด วันนะครับเนื่องจากคลิปวิดีโอเนี่ยเพิ่งอัดนะครับตัวละครทั้งหมด สามสิบสี่ ตัวเครดิตทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสน เครดิตนะครับผมไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เนื่องจากไม่ได้รีพลังงานฟาร์มแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมไม่ได้ลงไปฟาร์มตังนะครับฟาร์มแค่ประมาณไม่กี่ครั้งเองตอนต้นเกมนะครับถัดไปก็จะเป็น damage มากสุดที่ทำได้นะครับอยู่ที่ห้าล้านเก้าแสนครับตัวละครที่ใช้บ่อยที่สุดเลยก็คือน้องไปลู่นะครับผมตัวนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นสายฟรีไม่ได้รีพลังงานอยู่แล้วก็น่าจะน้อยกว่าผู้เล่นท่านอื่นนะครับถัดไปก็จะเป็นตัว Simulated Universe นะครับก็จบนะครับผมซิมแมลงเวลห้าแล้วนะครับแล้วก็ Go and Gears เนี่ยจบเวลห้าจบสิบสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับถัดไปก็จะเป็น Content End Game นะครับอย่าง Memory of Chaos นะครับผมได้ดาวเนี่ยทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบห้า ดาวแล้วตั้งแต่เล่นมานะครับแล้วก็ Pure Fiction อยู่ที่ สามสิบหก ดาวนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Record ไอ ดี สายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับในส่วนของคอนเทนต์ที่เลยจากคอนเทนต์ End Game ไปเนี่ยผมก็มีเล่นเอาไว้บ้างเช่นเดียวกัน เช่น MOC ชั้น สิบสอง ศูนย์ Cycle สำหรับทีมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมอาจารย์จิ้งหลิวโบรเนียเลื่อนเหมยแล้วก็เพล่านะครับก็จบ MOC ชั้น สิบสอง ศูนย์ Cycle ได้ จะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยแต่ถ้าเราบริหารทรัพยากรดี แล้วก็มีแผนในการกดตัวละครเนี่ยก็สามารถที่จะจบศูนย์ Cycle ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Pure Fiction แปดหมื่น สกอร์เต็มก็จะเห็นได้ว่าสายฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะจบสกอร์ แปดหมื่น เต็มได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับรีวิว ไอ ดี สายฟรีนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นสายเติมน้อยสายฟรีนะครับหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ อยากมาลองเล่น Honkai Star Rail ดูนะครับผมยิ่งช่วงตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ครบรอบ หนึ่ง ปีพอดี บอกเลยว่ามีของแจกค่อนข้างเยอะมากๆ สุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมอ้ออย่าลืม Honkai Star Rail กำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับวันที่ หนึ่ง พฤษภานะครับก็อย่าลืมไปติดตามดูนะครับส่วนคืนนี้ก็จะมีไลฟ์เวอร์ชันใหม่ สองจุดสอง ด้วยมีโค้ดแจกกันอีก สามร้อย Stellar Jade แบบจุกๆนะครับผมอย่าลืมมาไปกรอกกันด้วยนะครับไปจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไร ฝากคนดูกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า